ยังใช้การได้เลยเป็นข่าวขำๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าใช้การไม่ได้นี่ต้องเป็นข่าวดราม่าแน่ ไปรษณีย์ไทย ส่งแบบ หักภาษี เงินได้ส่วนบุคคลของแม่ครูนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาใส่ในตู้ไปรษณีย์ให้ แล้วมันก็ปลิวไปข้างล่าง เจ้าของบ้านก็มองไม่เห็น มดแมงกินฝนตกใส่ขาดไปประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเอาไปแสดงที่สรรพากรจังหวัด น้องๆก็หัวเราะ แต่ตรวจดูแล้ว เลขบัญชีผู้เสียภาษี เลขบัตรประชาชน รายได้ยังมีอยู่ ชื่อผู้เสียภาษีก็ยังอยู่ ก็เลยใช้ได้ค่ะ ก็เลยกลายเป็นข่าวขำๆนะคะ เอามาแบ่งกันดู วันนี้วันสุดท้ายของการเสียภาษี เงินได้ส่วนบุคคลนะคะ อย่าลืมไปกันค่ะ นี่แม่ครูไปมาแล้ว ไปมาหลายวันแล้วค่ะ ว่าจะลง เอ่อ โซเชียลดีหรือไม่ดี วันนี้ตัดสินใจค่ะ มันเป็นวันสุดท้ายแล้ว ตัดสินใจถ่ายรูปมาให้พวกเราดูกัน ใบแจ้งการหักภาษีหน้าที่จ่าย โดนมดกัดไปข้างหนึ่ง เยอะด้วยอะค่ะ ก็ดูตลกตลก แต่ถ้าหากว่าใช้ไม่ได้นี่แม่ครูต้องไปต้นสังกัดนะคะเนี่ย เพราะว่าปีนี้เขาเคร่งครัดมาก ต้องมี ใบแจ้งหักภาษีหน้าที่จ่าย นะคะ อ่าขอแจ้งให้ทุกคนทราบ และขอฝากไปทางไปรษณีย์ไทยด้วย ตู้ไปรษณีย์เขามีอยู่หน้าบ้านก็ช่วยสอดเข้าไปในตู้ให้หน่อย บางทีกระดาษแผ่นเดียวมันก็เป็นของสำคัญนะคะ เอาอมยิ้มกันแล้วกันเนาะไม่ต้องหัวเราะดัง สวัสดีค่ะ